บอยศิริชัยนะครับ ตอนนี้หมอลำใจเกินร้อยผมอยู่ที่หน้าเวทีนะฮะซึ่งวันนี้หมอลำใจเกินร้อยเต็มวงเข้าแสดงอยู่ที่ตลาดหน้าหมู่บ้านเพชรงามนะครับแพร่กษา1สมุทรปราการนะครับมาได้เลยตอนนี้กำลัง เตรียมความพร้อมเนี่ยฮะอีกสักประมาณ ทุ่มครึ่งนะครับก็จะเริ่มเมื่อนี้นะครับก็จะเป็นช่วงแรกก็จะเต้ยเรื่อยๆไปก่อน นะครับตอนแรกก็สิเต้ยเรื่อยๆไปก่อนนะครับเอิ่นค้นมาแล้วก็จะโชว์เต็มๆเริ่มโชว์แบบเต็มวงเลยก็คือช่วงประมาณ สองทุ่มครึ่งนะครับ 3 ทุ่มเป็นต้นไปคืนนี้ยาวถึงตี 1นะครับ ตอนนี้มาถึงหน้างานแล้วนะครับผมอัปเดตตอนนี้ก็คือทุกระบบทั้งแสงสีเสียงเราพร้อมแล้วนะครับ พร้อมแล้วที่สิจวดรอแต่กำลังใจจากพี่น้องนี่ สนามแบบสวยงามมากเลยแล้วก็คอนเฟิร์มนะครับวันปิดฤดูกาล วันที่ 26 มิถุนายนนี้นะครับบอมี่ศิลปินรับเชิญนะครับแอนอรดีนี่เราต้องมาอยู่แล้วเพราะเราเป็นเจ้าของวง ครับผมก็มีแต่ใจกันลอยล้วนๆแคนๆเอาใจมาจอยเลยครับ ผู้ใด ฮัก กันอีหลีก็สิได้เห็นกันมื้อนั่นล่ะครับผู้ใดมาบ่ได้ก็ซื้อบัตรกลุ่มปิด นะครับ หลายคนก็ติดตาม ขอแค่เป็นใจเกินร้อยนะครับไม่ได้ไขว่คว้ากับศิลปินรับเชิญ นะครับแต่คันสมมุติว่าเพิ่นคาดหวังว่าสิมีศิลปินผู้นั้นผู้นี้มารับเชิญแล้ว อาจสิ บ่ได้ดังใจเพิ่นเพิ่นบ่ มาเบิ่งบ่มาสนับสนุนก็ถือว่าเป็นความสบายใจของเพิ่นก็บ่ว่ากัน นะครับ พร้อมจวดแล้วครับผมอยู่หน้าห้านนี่ สิมาเตยหน้าห้าน
จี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  เซ็ตอาร์ตไทยทดสอบ
หน้าหมู่บ้านเพชรงามนะครับแพร่กษา1